สวัสดีครับท่านผู้ชมตาสุขคีรีนะครับ วันนี้ผมได้มีโอกาสไปที่ตลาดไร่ใหม่ในเวลาตอนเช้านะครับ ก็ไปเห็นคนกำลังมุงดู ก็พอเดินเข้าไปก็พบว่า เป็นการขายผึ้งนะครับ น้ำผึ้งป่า ซึ่ง ตัดมาเป็นรังๆเลยนะครับ จากป่า ช่วงนี้เป็น เดือนมีนาคม น้ำผึ้งก็จะค่อนข้างข้นนะครับ เป็นน้ำผึ้งดีเหมือนว่าน้ำผึ้งเดือน 5 นี่สุดยอดของน้ำผึ้งนะครับ อันนี้ก็เป็นน้ำผึ้งเดือน 3 นะครับ ก็ได้ จะเห็นว่ามีผึ้งอยู่หลายรัง ราคาก็ตั้งแต่ 100 บาทรังเล็กนะครับรังใหญ่ก็ไปถึง 300 บาท แต่ถ้าจะขายเป็นขวดนะครับ ถ้าขายเป็นขวดแม่ค้าก็จะคั้นน้ำผึ้งให้นะครับเนี่ยจะใช้ หลายๆลังมาคั้นเอาน้ำผึ้งอย่างเดียว แล้วก็ใส่ในขวดนะครับ เป็นขวดเหล้า ก็ประมาณ 400 บาทนะครับ 400 บาทก็ซึ่งก็หายากพอสมควร ส่วนรังนะครับ อันนี้เรียกว่ารังผึ้งเขาจะแยกขายต่างหาก เขาจะขายชิ้นละ 20 บาท ในรังนี้ก็ประกอบไปด้วยตัวอ่อนผึ้งนะครับ แล้วก็มีตัวแก่นะครับ นี่คือตัวแก่ซึ่งกำลังจะออก พวกนี้ก็ ถ้าเอาไปกินได้นะครับ บางคนก็นำไปทอด บางคนก็ไปคั้นเอาเป็นน้ำผึ้ง น้ำข้นนะครับ น้ำตัวอ่อน แล้วก็กิน บางคนก็เคี้ยวกินเลยนะครับ เคี้ยวสด ก็ได้ แต่ถ้าไปเจอผึ้งแก่ก็จะต่อยปาก ในปากก็จะเหมือนกับมีพิษของผึ้งอยู่ ผมก็ เป็นลูกทุ่งคนหนึ่งก็เคยกินมานะครับ ก็เห็นแล้วก็ เดี๋ยวนี้ก็ค่อนข้างจะหายากเพราะป่าก็น้อยลงนะครับ ป่าก็น้อยลงแล้วก็คนที่เขาไปหานี่เขาหาเป็นอาชีพ เขาก็จะไปเที่ยวเสาะแสวงหาไปตามพุ่มไม้ต่างๆ เพื่อที่จะหารังพอดูใกล้ๆนะครับ นี่เป็นรังตัวอ่อน ซึ่งก็มีตัวแก่ปะปนอยู่เช่นนี้ นะครับ สักพักเดียวนะครับ ผมอยู่พักเดียวหมดนะครับ ตามที่ท่านเห็นตั้งแต่แรก ตอนนี้ขายหมดแล้ว นะครับ อันนี้ก็เป็นของหายากอีกอย่างหนึ่ง ซึ่งเอามาฝากทุกท่านเลยนะครับ ครับฝากติดตามด้วยนะครับ